สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับดวงการเงินในเดือนพฤษภา67นี้เป็นอย่างไรนะครับแหมเขาบอกว่าถือได้ว่าเป็นเดือนเกิดที่ดีของชาวราศีพฤษภเลยทีเดียวนะครับทำไมนะต้องบอกว่าไพ่ดีๆเนี่ยออกมาในเดือนนี้นะครับThe World นะครับเขาบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเป็นใจในเรื่องการเงินของคุณต่อให้คุณเงินการเงินไม่ดีเนี่ยนะในเดือนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะเรามอง The World ไว้ก่อนนะครับไพ่เด็กนะถือเหรียญนะก็แสดงว่ามันจะมีเงินนะสดใหม่นะเงินในแนวทางใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาชาวราศีพฤษภอยู่นะครับขอแค่ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะอย่านิ่งดูดายนะอย่าขี้เกียจนะครับอะไรอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้ทั้งนั้นนะครับ อย่ารอช้านะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยขอให้ทำอะไรนะเรียกทำการใดๆเนี่ยนะก็ขอให้ใจเย็นๆนะทำอะไรมีสติทำอะไรแล้วเนี่ยนะครับใจร้อนไม่ส่งผลดีนะครับนะเดือนนี้ธาตุน้ำเข้าครอบคลุมนะครับนะไพ่ถ้วยมาเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรเนี่ยนะไม่ต้องรีบนะเงินมาแน่นะครับขอให้ตั้งใจจริงนะแล้วก็เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณทำนะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ